นี่ครับ limited ครับ ถ้ามาไม่ถึงอีสานเอ้ย เอ้ยดูดิดูดิดูดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะออกไปซิ่งนะเราจะไปสวนนานะครับผม วันนี้เราจะไปพาไปชมนานะครับ อันนี้เป็น EP 2แล้วกันนะครับ เป็นพุ่มเลยเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้วหลุดมาลูกนึง เตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคาย เด็กที่กินลิปตันและหนำทอมควรต้มไม่ทุกที่ทุกเวลา แล้วไปตามแกล้งมึงมาดูให้จบด้วยนะไอ้พวกสั้นควา โอเคนะครับผม อันนี้เพิ่งตื่นวันแรกนะครับ หน้าตาก็ยังไม่ได้ล้างเลย ไม่ได้เอาที่ล้างหน้ามานะครับ บรรยากาศก็ถ่ายให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวรอไปหาข้าวกินก่อนละกัน แล้วค่อยดูอีกที โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็จะเดินออกมาหาอะไรกินกันนะครับ โอ้ตัวแรงมาด้วยครับ <laughs> นี่เราก็ถึงอุดรยามเช้าแล้วนะครับ มีเด็กซิ่งด้วยครับ อุบลก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุดรชอบพูดหลุดอุบลไปเรื่อย มันอยู่คนละที่กันโหเอ้ย นี่ครับเดี๋ยวเราไปหาเดินชมวิวแถวนี้กันก่อนแล้วกันครับ บรรยากาศดีสงบไม่มีเด็กแว้นด้วยเอ้ยมีถนนอยู่ นี่ข้างหน้าก็มีแว้นได้
จะแว้นได้ก็แว้นได้ เห็นไม่มีรถแว้นแค่นั้นเลย
ไม่มีรถแว้น
รถไม่มี
บ้านแต่ละนี่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ เลอะเลยเหมือนกันหมดเลยบ้านไม้ โอเคนะไปหาอะไรกินกันครับเช้าๆโอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะออกไปซิ่งนะเราจะไปสวนนานะครับผม วันนี้เราจะไปพาไปชมนานะครับ อันนี้เป็น EP 2แล้วกันนะครับ นี้เป็น EP 2นะครับ เราจะพาไปนาไปไร่นะครับ ไปดูชมสวนนี้เอาตัวแรงมาด้วยครับ Honda Wave Sonic Lamborghini เฮ้ยโอ้เด็กแถวนี้โอ้ย เฮ้ยอย่าไปยุ่งเขาเดี๋ยวพวกเขาเยอะ เรามากันสองคนเอง
อ๋อ
เดี๋ยวโดนเด็กแถวนี้เล่นเนาะ
เด็กเยอะด้วย
เยอะด้วย โดนเล่นไม่รู้เนี่ยตรงไปเลยนะ
ตรงเลย
ไปแล้วครับนี่ ดูทางโอ้ยโอ้ใส่หม้อครับไปแล้วครับ ตับหนึ่งตับสองตับสามโอ้ยไปเรื่อยดีกว่าครับ นาข้าวเยอะด้วยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตกอูจะไม่เข้ากันไม่คุ้มกันนะบรรยากาศสวยงามมากครับที่อุดรนะครับโอ้โห
แย่
นี่ให้น้องชายเป็นคนขับนะครับ
กำลังหนาวเลย
หัวอากาศสบายๆเลยเย็นๆขนาดมีแดดนะเนี่ย
มีแดดยังหนาวเลย
สุดจริงครับ
บ้า
นี่เราเดี๋ยวเราเดินทางไปนากันนะไปกันสองคนด้วยฮะ
ใช่
บอกเลยอ่ะ บรรยากาศโคตรดีโล่งมากเลยกรุงเทพแม่งวุ่นวายจัดเลยอ่ะ
ห้องสมองอยู่อีสานหน่อย
โอ้ดูนานู้น นี่ครับ limited ครับถ้ามาไม่ถึงอีสานเอ้ยบอก เอ้ยดูดิดูดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลิกกันดิพลิกกันดิ
เหี้ยทางโคตรเหี้ยเลย
ฝากอะไรถึงรัฐบาลหน่อยไหมครับ
ไอ้เหี้ยป่ามึงว่าทำถนนก็ได้ก็มั่งเนี่ยไอ้เหี้ยจะตายแล้วเนี่ยถนนเนี่ยไอ้เหี้ยนึกว่าอุกกาบาตนี่อ่ะกูขับบนดาวอังคารมั้ยเนี่ย
โอ้ดูข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยเบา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  ตายแล้วนี่โอ้ โอ้ยดูดิดูลมเลยโอ้ยเบาเบาเบา โอ้ย
โอ้ย
เอียงกันเนี่ยเอียง โอ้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 เป็นไง โอ้โห
ทางเหี้ย
นี่แหละไม่ต้องไปหรอกดาวอังคารในตัดที่นี่ก็มี โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยแถวนี้เขาปลูกกระท่อมกันด้วยนะ
ฮะมัน
อ๋อมัน ตกใจนึกว่าสวนกระท่อมแล้วไม่ใช่นะโอ้ย เบาเบาเบา
โอ้
เบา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 พลิกนั่นนี่ ไปขวานี่โอ้โหโอ้ โอ้ตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ นะขวาขวา โอ้ยตายตายไอคนนั่งโคตรเสียวเลยอ่ะ โอ้ยว่าแล้วยายบอกว่าระวังหลุมเป็นงี้เองรู้แล้วยาย นี่มะนาวลูกใหญ่เลย ส่งนะครับส่งทั่วประเทศนะครับลูกก็30ใครเอาบอกเลยโอ้มีสวนมะนาวเนี่ยลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย โอ้ ยอดเลยโอ้ย ตายแล้วโอ้ยเป็นพุ่มเลยเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้วหลุดมาลูกนึง โอ้ เฮียแล้ว ติดมือมาเฮียแล้วไอ้สัตว์เก็บไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย ตกใจ นี่นะครับโอ้เราจะมาร้องคาราโอเกะกันครับดูเครื่องทรงเครื่องเสียงพร้อมเลยครับโอ้ชุดใหญ่ครับ เต็มระบบครับ
ไม่รู้ว่าทำไมไม่ดังเลยเนี่ย
อาจจะพังไปก็ได้ อะไรก็ไม่แน่นอนเดี๋ยวเปิดติดแล้วเดี๋ยวจะ ให้ดู เพลงไก่จ๋านะจ๊ะ กราบสวัสดี แม่ยกทุกท่าน ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ดูเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ใครใช่เจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องควรหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอบบนกระดาน จูบจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
เมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชกบนกระดาน โปรดจงรักเขา นานๆหากฉันเสียเธอไกลจ้า
นี่ เนี่ยก็เอาวันนี้พบกับผลงานเพลงล่องเรือหารักนะครับ ร่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนาง ที่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนางที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า
สวัสดีครับครับครับ FC ทุกคนครับครับ เอ็กโคเอ็กโคหน่อยเอ็กโคหน่อย
เพลงอะไรครับเนี่ย
อายมีเหตุผล
อุ้ย
ถึงจะร้องไม่เพราะแต่ก็ร้องให้ฟังเลยนะครับ
มาแล้ว
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน
ไอปอน
อายมีแค่เพียงเจียม่ตัวก่อนจะนัวสิมาพัวพัน
นี โอ้ยสาวกรี๊ดแล้วเนี่ยขึ้นเวทีเนี่ย
โปรดอย่ามาทิ่มความฝันในอายเลยนะ
เฮ้ย
บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
เฮ้ยพออยู่
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็น
นี่เล่นได้เลยเล่นได้
จริง เพื่อผู้หญิงที่อายให้
บอกมือทักทาย FC เลยนะ
ค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ด
นี่ท่อนฮุกนี่สาวสาวเศร้าเลยอะ
ี
ไป
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้น มี
นี
อยากเอ่ย่ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมี เหตุผล
ก็ใจมันคิดฮอด คิดฮอดคนที่อยู่ไกล กลับมาได้บ่ หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายหัวน้องเศร้า ที่เห็นให้เจ้าเสียใจ นะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนรอดู EP 3มาดีผมบอกให้ EP 3มาโคตรสนุกอ่ะจริง กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เลยนะ EP 3สนุกจริงๆนะครับกูจะบอกให้ทุกคนแม่งแบบโคตรมีโคตรดีความสุขอ่ะแบบอีสานนะแม่งต่างจากบ้านเราเลยนะเว้ยทุกคน มีโอกาสก็ลองแวะเวียนไปเที่ยวนะอีสานเนี่ยโคตรดีอ่ะง่ายๆถ้ามึงไม่เคยไปหรืออะไรเงี้ยคือเขาดูแลเราดีเหมือนลูกเหมือนหลานเลยทั้งที่กูไม่ได้เป็นญาติอะไรเขาเลยนะเว้ยก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังมี EP 3กับ EP 4อยู่นะเจอกัน EP หน้าไปละ